เอาล่ะ มันกินตอนหลังผมด้วยผึ้งอะไรมันกินเนื้อวะเนี่ย เอาละเว้ยก่อนนี้ดีกว่านะมันจะไกลดูเสร็จแล้ว
กดเดิม
เอ้ยโคนากูอะ จงมาใช้ผมมาเนี่ยแขนผมบวมแม่ไก่บิน ไก่ไปเห็นตั้งนานแล้วมันยังอยู่อีกเหรอ เราไปเจอเกาะนั่นดีกว่า เอ้ย เริ่มมืดแล้วอ่ะโอ้นี่ไงเกาะที่ผมมันตายเพราะไอ้เกาะนั่นเองไม่มาเลยโอ้
หันมา
อะไรวะคอจะหลุดออกมาเลยเหรอ หมานี่ก่อเยอะเลยฮะไม่เยอะไม่เยอะ
ทำไมคุณถ่ายไว้
เอาละ ผมจะมาสร้าง เอ้ยจะพึ่งมาช่วยสร้างหน่อยบ้านเรานะเฮ้ย คอเขาหักเพราะน่ะ คอแคสเหรอเดี๋ยวผมดักคอให้ ดับแบบ ดับจริงอ่ะคอคุณจะได้หักครึ่งแน่นอน ช่างเขาแล้วนะช่างผึ้งหนึ่งคนเขาเป็นผึ้งเท่ จะบินแต่ไม่บินไม่ได้แล้วจะพยายามฝึกบินอยู่เมื่อกี้อ่ะสงสัยจะพยายามฝึกบินนะอย่าไปสนใจเลยผึ้งที่บินไม่ได้ สงสัยน้ำหนักเยอะเกิน แม่ก็อ้วนนี่แหละ ก็อ้วนมากเกินไป นะอ้วนนะพวกลดน้ำหนักก็ดี โอ้ย บ้านผมก็สวยงามหน่อยนะ อาจจะเราสวยงามอลังการ อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น บินเต็มหัวเลยเนี่ยฮะ แล้วก็ตั้งบนนี้ด้วย เฮ้ย พอหยุด stop
พึ่งกวนตีน
กวนเลย จะมืดแล้วเนี่ยมืดแล้วคือไม่ใช่มืดแล้วนี่คือมืดของแท้
เอาของมาฝากของ
อะไร โอ้โห ไปหมาน้อยจะมาสกอร์จัดการไอ้หมาจัดการมาเลยหมาน้อย ไอ้หมามาหน่อย
เก่งจัง
มาน้อยจัดการ นอนละ save เลยไหม save แล้ว นอน นอน
เพื่อนมีเพื่อนด้วย
ผมนอนแล้ว
เพื่อนด้วย
เอาเรา save แล้วนะมานะเอ้ยเจ้าหมาน้อย
เดี๋ยวมา
โอ้ย ตั้งเตียงเลยจะขุดยังไงดีวะเนี่ยถึงท่านก็ตอนมืดด้วยจะขุดก็ตายแล้วนี่ก็ เฮ้ยน่าจะหมาน้อย อุปสรรคเยอะแยะเลยพวก ขังไงที่นี่ไม่ดี
ไปงูไหมไปนั่นไหมประตูนรกประตู
เฮ้ย ออกได้แล้วไม่ใช่บ้านนายนะเฮ้ยบ้านฉัน นี่ไงโอ๊ยมันตีผมเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยค้างเฮ้ย โอ้ยจะตายสองหลอดแล้วเนี่ย แล้วมันจะดึงมาหาผมเพื่อ กินเนื้อซอมบี้แป๊บ
ตกปลาไหมหิวไหมหิวไหมตกปลาให้
กินเนื้อ
ตกปลา ตกปลา
เออได้แล้วพี่ เออ เบื่ออ้วกแตกแบบคนนะอ้วก
ตกปลา
แป๊บนะขุดผมต้องการขุดหินแป๊บโอ้ย อนาถ ไหนก็มาแล้วสร้างถ้ำด้วยตัวเองเลย นี่มาก็เจอหินแล้ววันนะเส้นทางบ้านของเราไม่เกื้อไม่ไกลนะ แค่เราพยายามอีกนิดหนึ่งมันก็ถึงแล้ว โอ้ยดีนะเนี่ยเป็นเกาะ
ดูสิ
มัน ถ้าไม่ใช่เกาะผมก็ขุดไม่เจอหิน
อะไร
เอ้ย ลึกขึ้นไปลึกๆเลยเอาสักกี่กองเดียวนะแบบเอาไว้ควาดหัวผึ้งมันนะ
มีรองเท้าด้วย
มาเนี่ยมั้ง ข้างล่างเอาไว้ขุดเพื่ออะไรมันก็เมื่อกี้ตกเต็มเลย โอ้โหอย่างมืดอะคนใครเห็นบ้างวะเนี่ยผมเห็นนะตาผมเรื่องแสงกล้องอินฟราเรดแล้วนะผมมีอยู่ ปกติกูอยากใช้ไหมผมไม่มีแหละแต่ว่าผมมีหลายตา สายตาโอ๊ย สายตา เอา7คม มาแล้ว Enderman Enderman เลยนะ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ก็ซอมบี้เหอะ ผมมีบล็อก ครับ Enderman ไม่รู้ผมจะพูดเกี่ยวอะไรกับ Enderman นะครับไม่ต้องพูด Enderman วะเนี่ยไม่รู้อะเป็นขั้วหรือกับ Enderman นะผมว่าผมพูดอย่างนี้ เอาละ
ดูผึ้งนะดูผึ้ง
เมื่อกี้ ผึ้งน้อย อยู่ข้างล่างหน่อยเลย
ผึ้งตกปลา
อยู่ข้างล่างหน่อยอาหารเสิร์ฟแล้วน่ะ อาหารเสิร์ฟให้ซอมบี้เดียวกันน่ะ ก็สวยงามสวยงามอลังการ ไม่เคยอะไรสวยงามขนาดนี้มาก่อนโอ๊ยตกใจ โอ๊ยคุณเข้ามาดีๆได้ไหมอ่ะตกใจอ่ะนึกตัวอะไรก็ไม่รู้บินเข้ามา โอ้ย
อาหารเช้า
หาตรงแค่นี้เหรอมันจะหิวตายพอดีเนี่ย
เดี๋ยวไปตกปลา
ซอสซุป
อร่อยไหม
แซลมอน
เดี๋ยวตก
ซอมบี้ข้างๆเลย แป๊บ มีเพื่อนบ้านเยี่ยมมาหนึ่งคน
อย่าขึ้นไป
เอ้ยโย what's up นี่ นอนหน่อยได้นอนจริงๆไหมโอ้โหเพื่อนบ้านอ่ะพูด เฮ้ยพึ่งเพื่อนบ้านมา รับแขกหน่อย
ไล่ไล่
รับแขกหน่อยสงสัยแขกพวกนี้ก็ขี้อายไปหน่อยนะมองหน้าไม่ได้ด้วยประเด็น
อืม น่ากลัว
แขกไปยังวะเนี่ย
ยังไม่ไปเลย
เฮ้ยใครมาตี Enderman วะ
ไม่รู้ใครไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
รู้สึกมีคนหนึ่งคน
ไม่ได้ตีนะ
อ้าว
โอ้โห
มีคนหนึ่งคน
แม่มะแม่มะ
มองหน้า Enderman เราเฮ้ยใครไม่มองหน้าผู้รับแขกวะเนี่ย
ไม่
ไม่มีมารยาทผู้รับแขกหน่อยเพื่อนบ้านเราแสนดีเนี่ยเพื่อนบ้านไปไหนแล้ว มาให้ความรู้จักหน่อย วาร์ปไม่ไหนวะเนี่ย
โอ๊ย
โอ้ยโดนตบไปหนึ่งคน โดนตบไปแล้ว มาละ creeper
ได้ เลย
อะไรมองอะไรไม่มีอะไร มองดีกว่า creeper โอเค
ตกปลาถึงด้วย
โอเค บ้านผมอาจจะอนาถแล้วนะแต่ว่าเพื่อความสวยงามและความอลังการไม่